โอ้โหมีการบอกเราเร็วๆนะครับจังหวะนี้มาไงเฮ้ยถ้วยทองลงมาอีกแล้วนะครับบึ้มไปดิ รออะไรนะครับเพื่อน ไอ้เชี่ย อุ้ยเก้าร้อยบาทเลยเหรอเพื่อนเฮ้ย ได้ไงครับเนี่ย ไม่ดิผมชอบนะครับแบบบอกคนโหดนะครับ โอ้ยมีอยู่พันกว่านี่ว่า bet ห้าสิบไปเลยนะครับต้องยัด bet แล้วจังหวะนี้ ให้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Raptor นะฮะ เอาวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Fortune Ox นั่นเองนะครับมาดูกันว่านะครับวันนี้ ทุนหนึ่งร้อยนี่ครับวัวทองจะแจกผมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับที่ เป็นสิบบาทก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เบาๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหมาไงครับเนี่ยมัวแต่หาวนะครับทุกคนเชี่ย มาไงครับเนี่ยถ้วยทองสามร้อยบาทนะครับเพื่อนนะโอ้โห โอ้โหมีการบอกเราเร็วๆนะครับจังหวะนี้มาไงเฮ้ยถ้วยทองลงมาอีกแล้วนะครับบึ้มไปดิ รออะไรนะครับเพื่อน ไอ้เชี่ย อุ้ยเก้าร้อยบาทเลยเหรอเพื่อนเฮ้ย ได้ไงครับเนี่ย ไม่ดิผมชอบนะครับแบบบอกคนโหดนะครับ โอ้ยมีอยู่พันกว่านี่ว่า bet ห้าสิบไปเลยนะครับต้องยัด bet แล้วจังหวะนี้ ให้แตกทีเดียวคุ้มเลยนะครับ มาแล้วจังหวะนี้โบนัสอือหือมีหลอกล่อนิดนึงนี่ครับ เลนลิ้นแล้วจังหวะนี้มา ต้องจัดแล้วทุกคนมาดิอุ้ยทุกคนอุ้ยสิบคูณห้าอุ้ยสิบคูณห้าร้อยนี่ครับ สิบคูณห้าร้อยเท่าไหร่ครับเนี่ยไอ้เชี่ยไม่อยากจะคิดเลยไอ้เชี่ยห้าพัน อุ้ย ยังไงกันครับเนี่ยท่านผู้ชม มาโบนัสว่าไงเข้าที่เรียบร้อย โอ้ยได้ส้มหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน มา อืมอย่าเพิ่งลงนะ เฮ้ยซองแดงพอได้เลยครับมาต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้มาเต็มจอจริงด้วยนี่ครับบวกมาอีก ห้าพัน กันเลยทีเดียวนะเพื่อน โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยทุกคน บอกเลยว่ายังแจกนี่ครับ หากใครเนี่ยครับที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ห้าพัน บาทเลยนะครับท่านผู้ชม มาแล้วจังหวะนี้นะครับในเบ็ดห้าสิบบาทนะครับ มาเดเชียดอกนี้อือหือบวกมาเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบห้านะครับ ไปอีกนี่ครับ โบนัสต้องมาแล้วแหละเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวนี้หลอกเก่งนี่ครับท่านผู้ชม <laughs> จังหวะนี้ว่าไงท่านผู้ชมต้องมาแล้วแหละนะครับขอแดบหล่อๆแล้วกันนะ เออแดบหล่อๆแล้วกันนะครับเพื่อน เฮ้ยอยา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  เฮ้ยอยาอยาเพื่อนโอ้โหจบแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้โห เฮ้ยถ้วยทองแถวสาม ไม่มี อะไรกันครับเนี่ย จังหวะนี้ว่าไงโบนัส อุ้ยเข้าแล้วนะครับมา ได้ซองแดงตั้งแต่เปิดแรกแล้วหรอท่านผู้ชม ยังไงกันนะครับเอ้ยอย่าพึ่งดีเพื่อน ขอตัวแพงแล้วกันนะครับ ก่อนจบนะครับก่อนจบของวันนี้นะครับเพราะว่า ได้กำไรเยอะจัดแล้วนะครับบึ้มไปอีกดอกนะครับโอ้โหเป็นตัวที่ปิดท้ายได้สวยมากเลยนะครับ โอเคก็ปิดท้ายกันไปแล้วนะครับที่ซองแดงนะครับวันนี้บวกมา หมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับทุนเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ โอเคคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดี ครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching.